สวัสดีนะครับผม สวัสดียามเช้าๆเนาะครับผมเนาะ ก็ทุกเช้าเนาะครับเนาะ ก็ต้องมา ป้อนบาตรแม่ยายครูยามเช้าๆเนาะครับเนาะ พร้อมผู้หลักผู้ใหญ่เนาะครับผม ชุมชนคนบ้านเฮาคือเก่าเนาะครับเนาะ แต่ละมื้อทุกเช้าเนาะครับเนาะ ก็ เช้านี้ก็ เป็นเช้าที่ น่าละสดชื่นเนาะครับเนาะ กับบรรยากาศ ฝนก็อาจละ หญ้าแล้วนะผมว่านะ น่าละหญ้าตกแล้วล่ะเนาะครับผมเนาะ เพราะว่า ยามเช้าอากาศจะเป็นแบบ มีหมอกลงแหน่จักหน่อยเนาะ ยามเช้าๆเนาะครับเนาะ มี มี มีน้ำหมอกลงแหน่จักหน่อยนะครับช่วงนี้นะครับ ทางบ้านบ่าวจุบเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวบ่าวจุบไปป้อนบาตรซะก่อนเนาะครับผมเนาะ ขออนุโมทนาสาธุนะครับเนาะในการป้อนบาตรยามเช้าๆเนาะครับเนาะเฮ็ดบุญ ป้อนบาตรเฮือยาคูเพิ่นเนาะครับเนาะยามเช้าๆเนาะครับเนาะบุญในเทื่อนี้ที่ข้าพเจ้าได้เฮ็ดได้ทำเนาะก็ขอส่งผลถึงท่านสุผู้สุคนแล้วกันเนาะครับผมเนาะสาธุสาธุสาธุเนาะครับ เออเบิ่งยาคู ถ่ายคลิปเนาะครับจักหน่อยนะครับผมนี่เนาะครับผมเนาะเอาล่ะเนาะครับเนาะถ่ายคลิปเนาะครับบ่าวจุ๊บก็ขออวยพรแล้วกันเนาะครับผมเนาะเออเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะครับผมเนาะ ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะครับเนาะ สุผู้สุคนแล้วกันเนาะครับเนาะอันดับต่อมาก็ คิดสิ่งเลิกก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะสุผู้สุคนแล้วกันเนาะครับผมเนาะสุขกายสบายใจเนาะครับผมเนาะร่ำๆรวยๆเนาะครับ